สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับตาล Hattha Channel นะคะ มามื้อนี้ตาลสิพากินอาหารเปรี้ยวๆค่ะพี่น้องตาลได้มะม่วงมาจ้ะนี่ แต่ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรไม่ได้ถามแม่ค้าจ้ะมะม่วงแล้วก็มีน้ำจิ้มค่ะ น้ำปลาหวานแล้วก็กะปิหวานพี่น้อง มาเป็นแบบแก้วค็อกเทลกับแก้วสเวนเซ่นเลย ซึ่งตาลก็จำบ่ได้ว่าอันไหนคือกะปิหวานอันไหนคือน้ำปลาหวานเดี๋ยวเราก็มาชิมนำกันเนาะ ไอ้ มื้อวานนี้ซื้อมากินแล้วเทื่อหนึ่งก็เลยติดใจพี่น้องนั่งกินคนเดียวชุดหนึ่งอะจนหมดเลย มื้อนี้ก็เลยเอามา2ชุดเลยจ้ะมา ลุยกันเลย เริ่มด้วยที่แก้วนี้ก่อนจ้ะ น้ำปลาหวานแซ่บมะม่วงก็ ไม่เปรี้ยวมากจ้ะ อันนี้น่าจะกะปิหวาน แซ่บอันนี้เปรี้ยวกลาง ใส่เครื่องด้วย บักม่วงมันสิมีให้เลือกตามระดับ มีเปรี้ยวน้อยเปรี้ยวกลางแล้วก็เปรี้ยวมากตาลเลือกเปรี้ยวกลาง เปรี้ยวมากก็กินไม่ไหวกินเปรี้ยวบ่เก่ง ส่วนน้ำจิ้มมีหลายพี่น้อง แต่ว่าติดใจซองอันนี้ กินหอมใหญ่เลย ใส่กุ้งแห้งมานำจ้ะ อันนี้ปลาร้า ปลาร้าหวาน อันนี้กะปิ แซ่บ เดี๋ยวกินแบบสองน้ำจิ้มรวมกัน โอ้ หยุด สองน้ำจิ้มรวมกันไม่ บ่รู้เรื่องพี่น้อง ถ้ามีหอมแดงมาแกล้มคือสิแซ่บ เคี่ยวหอมแดงตาม นี่กะปิหวาน ใส่หอมใหญ่แล้วก็กุ้ง ตักหอมใหญ่กินด้วย แซ่บ กุ้งแห้งค่ะ อมเปรี้ยวนิดนึง <laughs> ส้มจนตาบอด บางชิ้นก็ส้ม <laughs> ส้มมาก มื้อนี้แซ่บอันปลาร้าหวานมากกว่า กุ้งด้วย อยากกินข้าวเปล่า <laughs> กินหมดไม่ได้เลย หามกันเลย กินส้มด้วยพี่น้อง อยู่บ้านบ่ได้ซื้อเด้อพี่น้องบักม่วง ช่วงหน้าร้อนน่ะ เมษา มีทุกหลังคา บ้านหลังกะปลูกต้นหนึ่ง กินจั่งใดก็บ่หมด ตามนาที่ก็ปลูกพี่น้อง เวลาจากจังหวัดอื่นไปหา เก็บให้เพิ่นเป็นกระสอบ กินบ่ทัน บักม่วงกะล่อน บักม่วงเอิกล่องอะ ส้ม แต่ถ้าบักม่วงอัน บักม่วงเขียวเสวยจั่งซี้ บางต้นเพิ่นปลูก บางบ้านเพิ่นปลูกก็สิ เพิ่นก็สิหวงเลย แต่เว้าถึงพวกบักม่วงเอิกล่อง บักม่วงเบาหรือว่าบักม่วงน้อย เกิดทุกหลังคา ย่างผ่านหน้าบ้านดึงเอา ก็ยังบ่ว่าเนาะ แฮ่งอยากให้กินว่าเด้ มันเน่าถิ่ม บ่มีคนกิน กินอิ่มแล้วพี่น้อง กินเยอะเสาะท้อง ตามมากินที่มันมีเปลือกแบบนี้ มา ส่งท้ายคลิปนี้ เอามากินยั่วน้ำลายพี่น้อง แต่ว่าก็สินั่งเอาไว้กินเบิ่งทีวีไปนำพี่น้อง นี่แหละหมดในมื้อนี่แหละจานนี้ กินกับแฟน แฟนก็มัก ส้มเด้ เขาบอกว่า กินเปรี้ยวๆแล้ว อย่าเพิ่งกินน้ำตาม มันจะท้องเสีย ตาลก็สิพักไว้จัก 2-3 นาที ตาลจั่งสิกินน้ำ มันก็ได้ผลอยู่เด้พี่น้อง มันก็สิเฮ็ดให้เราบ่ท้องเสีย ไปละค่ะพี่น้อง คลิปนี้ มาชวนยั่วน้ำลายกันเปรี้ยวปากด้วยกันจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ และก็คอมเมนต์เข้ามาให้ตาลเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเมนูหน้าค่ะ ฝากกดติดตามเช่นเคยค่ะ ขอบคุณค่ะ